ประเด็นเรื่องการผูกขาดเรื่องพลังงานหรือไม่ผูกขาดเนี่ย ผม ไม่ทราบหรอกนะครับเพราะว่า ผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีพลังงานในสมัยรัฐบาลนี้ แต่สิ่งที่ท่านได้ สอบถามหรือได้กรุณาพูดขึ้นมานั้นเนี่ยมันเกิดมาก่อนแต่ก็ต้องยอมรับว่าการแก้ไขปัญหาเหล่านี้มันไม่สามารถที่ผมจะหลีกเลี่ยงได้ และผมคิดว่าเป็นหน้าที่ที่ผมต้องแก้ไขปัญหาด้วยลดปัญหาเรื่องที่คนพูดกันว่ามีนายทุนตรงนั้นนายทุนตรงนี้ผมไม่ทราบหรอกครับ เพราะผมไม่ใช่นายทุนแต่ผมทราบว่าปัญหาเหล่านี้มันเกิดกับพี่น้องประชาชนและผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานผมต้องแก้ไขครับ และถ้าหากว่าท่านติดตามข่าวสารเหมือนที่ท่านพูดท่านจะเห็นนะครับว่าอะไรที่ส่อไปในทางที่ ไม่ถูกต้อง ผมสั่งระงับทั้งนั้นเพราะผมไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับใครเพราะฉะนั้นต่อไปถ้าหากกระบวนการที่ผมวางแผนแนวทางภายใต้นโยบายรัฐบาลแพทองธารปัจจุบันท่านนายกแพทองธาร ประชาชนจะมีไฟฟ้าสะอาดอย่างที่ท่านพูดใช้ได้ความมั่นคงของตัวเองทั้งกลางวันและกลางคืนในราคาที่ถูก วุฒิสภา ที่เคารพผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ที่ได้กรุณา สอบถาม เรื่องนี้นะครับ แล้วผมเองก็ขออนุญาตถือโอกาสนี้ ประชาสัมพันธ์ การทำงานทั้งของรัฐบาลและของผมในประเด็นที่ท่านได้สอบถามด้วย ประเด็นเรื่องการผูกขาดเรื่องพลังงานหรือไม่ผูกขาดเนี่ย ผม ไม่ทราบหรอกนะครับเพราะว่า ผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีพลังงานในสมัยรัฐบาลนี้ แต่สิ่งที่ท่านได้ สอบถามหรือได้กรุณาพูดขึ้นมานั้นเนี่ยมันเกิดมาก่อน แต่ก็ต้องยอมรับว่าการแก้ไขปัญหาเหล่านี้มันไม่สามารถที่ผมจะหลีกเลี่ยงได้ และผมคิดว่าเป็นหน้าที่ที่ผมต้องแก้ไขปัญหาด้วย เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นและที่ต้องแก้นั้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนผม และมีข้อตกลงสัญญาซึ่งมีความผูกพันตามกฎหมายเอาไว้ด้วย เพราะฉะนั้นการแก้ไขเรื่องแบบนี้ มันไม่ใช่ว่าจะสามารถแก้ไขได้ ทันใจที่เราอยากทำ มันต้องมีขั้นตอนต่างๆซึ่งถ้าหากว่าท่าน ประธาน และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ติดตามการทำงานทั้งของรัฐบาลและของผมจะเห็นว่า นโยบายต่างๆของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลครั้งก่อนหน้านี้คือท่านรัฐบาลท่านนายกเศรษฐา ต่อมาจนถึงรัฐบาลปัจจุบันคือท่านแพทองธาร ทั้งสองรัฐบาลมีนโยบายชัดเจนเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับพี่น้องประชาชน รวมไปถึงเรื่องไม่ใช่แต่ค่าไฟฟ้าเรื่องของน้ำมันและก็แก๊สด้วย ในช่วงที่ผ่านมาผมก็พยายามเป็นครั้งแรกนะครับที่1ปีที่ผ่านมาไม่เคยขึ้นค่าไฟ และตรึงค่าแก๊สไว้ตลอดเวลา อันนี้คือสิ่งที่ลดยังไม่ได้แต่ก็พยายามไม่ให้ขึ้น เพราะมันไม่เป็นปัญหาที่เราสามารถแก้ไขได้ง่ายๆเหมือนที่เราคิดหรือเหมือนที่เราพูด มันมีปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้อง <coughs> ทั้งข้อกฎหมาย ทั้งสัญญาทั้งกฎหมาย ซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันต้องปรับทุกเรื่อง อย่างกรณีที่ท่านได้กรุณาสอบถามเรื่องพวกนี้ ทั้งสองรัฐบาลที่ผมร่วมมาคือรัฐบาลท่านเศรษฐาท่านรัฐบาลท่านแพทองธารเนี่ย ไม่เคยนิ่งนอนใจเลย แล้วก็เป็นนโยบายหลักที่เราต้องทำแต่ถ้าหากว่าท่านติดตามการทำงานของผมคำถามที่ท่านถามผมเนี่ยมันมีคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้ว ว่าผมกับท่านเนี่ย มีความคิดตรงกัน และผมเองก็ไม่ชอบอะไรที่ไม่เป็นอะไรไม่มีความโปร่งใส และไม่ถูกต้องไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นนโยบาย ในเรื่องนี้นะครับผมก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านเข้าใจว่าเรามีความคิดผมฟังท่านเนี่ยตรงกันกับผมอยู่แล้ว และของรัฐบาลอยู่แล้วที่จะดำเนินการ ผมขออนุญาตตอบรวมๆนะครับเรื่องความมั่นคงผมเห็นด้วยกับท่าน ความมั่นคงด้านพลังงานสำหรับผมเนี่ย ผมคิดอีกแบบหนึ่ง ผมคิดว่าความมั่นคงในพลังงานไม่ใช่เรื่องการที่มีไฟผลิตไฟฟ้าได้เยอะเกินมากๆแต่ผมคิดว่าความมั่นคงด้านพลังงานคือทำยังไงให้ประชาชนสามารถมีพึ่งพาตัวเองได้ในการมีไฟฟ้าใช้ และเทคโนโลยีปัจจุบันก็สามารถทำให้ประชาชนอย่างน้อยใช้ได้ช่วงเวลาหนึ่งโดยไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าหลักคือเวลากลางวัน ที่ผลิตไฟฟ้าจาก แสงแดด การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานเขาเรียกว่าพลังงานทดแทนหรือภาษาอังกฤษเขาเรียก RE Renewable Energy หลักๆมี3อย่างคือลม นะครับแดด แล้วก็น้ำ สำหรับประเทศเราเนี่ยที่เหมาะสมที่สุดคือแดดคือพลังงานแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรครับที่จะให้ประชาชนมีความมั่นคงในการใช้พลังงานอย่าเพิ่งไปพูดถึงขายเลยครับ เอาแค่ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ ไม่ต้องมานั่งพะวงว่าอีก4เดือนค่าไฟจะปรับเท่าไหร่ ไฟฟ้าวันนี้ที่มันต้องปรับทุก4เดือนเพราะไฟฟ้าหลักเราผลิตจากแก๊ส เหตุที่ผลิตจากแก๊สก็เหมือนที่ท่านบอกเริ่มต้นว่า เป็น กิจกรรมที่สร้างคาร์บอนมากที่สุด ในอดีตเราผลิตจากถ่านหิน มันแหละคือตัวที่ผลิตคาร์บอนมากที่สุด เราก็เลยต้องมาปรับมาเป็นใช้แก๊ส พอมากลับใช้แก๊สก็ไปเจอเรื่องภาวะ ราคาตลาดโลก ภาวะนู่นภาวะนี่ก็เลยทำต้องไม่สามารถกำหนดราคาค่าไฟได้คงที่แล้วก็ไปมีปัญหาเหมือนที่ท่านได้พูดมาซึ่งผมก็พยายามศึกษาแก้ไขอยู่เรื่องของการผูกขาดต่าง ซึ่งเป็นสัญญานะครับ เป็นข้อตกลงสัญญาที่เซ็นกันแล้ว ผมก็ยังพยายามดูอยู่เนี่ยครับว่าจะแก้ไขในแต่ละเรื่องว่ายังไง และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของ กฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ผมกำกับดูแลการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ส่วนการไฟฟ้าภูมิภาคกับการไฟฟ้านครหลวงเนี่ย ไปอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย ผมก็ไม่เข้าใจครับ ทำไมต้องแยกกันอยู่ แล้วส่วนนี้ ก็ทำให้เป็นภาระส่วนหนึ่งของค่าไฟ เพราะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นคนผลิตไฟ แต่ไม่เป็นคนขาย ไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องขายให้ภูมิภาคกับนครหลวง และนครหลวงก็เอาไฟเนี่ยกับภูมิภาคไปขายต่ออีกทีหนึ่งแปลว่า ทุกขั้นตอนเนี่ยจะต้องมีกำไรใช่ไหมครับ เพราะไม่มีกำไรเขาก็อยู่ไม่ได้ ทำไมประชาชนต้องถูกกำไรสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะหาทางแก้ปัญหาอีกเหมือนกันในส่วนนี้ แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ย วันนี้ ท่านและสมาชิกวุฒิสภารวมถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ท่านเป็นผู้บัญญัติกฎหมาย ท่านรู้ไหมครับว่ากฎหมายของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ออกมาตั้งแต่พ.ศ. 2511 ปีนี้ 2567 เพราะฉะนั้นมันต้องมีอีกหลายอย่างที่จะต้องปรับโครงสร้างอำนาจหน้าที่หรือกรอบในการผลิตหรือรับซื้อไฟของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแต่เรื่องเหล่านี้กฎหมายเมื่อปี 2511 ไม่มีครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ผมพยายามเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับด้านพลังงาน เพราะฉะนั้น ปัญหาเรื่องพลังงานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีใครเห็นปัญหาคือใครจะลงมือทำ ปัญหาเรื่องของ ไฟฟ้าที่กำหนดออกมา 3,600 เมกะวัตต์ที่ท่านพูดนะครับเรื่องของ RE เมื่อไปตรวจสอบแล้วผมคิดว่ามีหลายเรื่องต้องปรับปรุงผมก็สั่งชะลอท่านนายกแพทองธารกำชับผมด้วยซ้ำไป แต่ว่าสื่อมวลชนก็ดีใครก็ดีก็ไปมองท่านอีกด้านหนึ่ง แต่ความเป็นจริงแล้วผมกราบเรียนเพื่อนสมาชิกตรงนี้ว่าท่านนายกตั้งแต่ท่านเศรษฐามาท่านแพทองธารท่านเป็นห่วงเรื่องพวกนี้มาก แล้วก็กำชับผมตลอดเวลาให้ช่วยแก้ไขปัญหาทำยังไง ผมก็เรียนว่าความมั่นคงด้านพลังงานสำหรับพี่น้องประชาชนที่สำคัญที่สุดคือสามารถมีไฟฟ้าใช้ได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าเมื่อผลิตแล้วสามารถขายกลับคืนเข้าไปในระบบได้อันนั้นก็เป็นผลพลอยได้แต่ผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดก็คือความมั่นคงคือสามารถผลิตได้เอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านพูดเมื่อสักครู่ผ่านท่านประธานมาผมก็ขอบคุณนะครับเพราะว่า ผมกับท่านเห็นตรงกัน ประการที่หนึ่งครับ ทำยังไงจะให้ประชาชนสามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้เอง จากแสงแดดง่ายๆแต่มันไม่ง่ายครับ ผมเคยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาผมจำได้ครับ สมัยนานมาแล้วนะครับ มันก็มีคล้ายโฮมโปรเพื่อนผมก็สามารถเดินเข้าไปในโฮมโปรนะไปซื้อเอากลับบ้านติดได้เลยครับ เมืองไทยทำได้ไหมครับ เขาบอกว่าไม่ถึงขั้นต่ำก็ทำได้เลยไม่ต้องขออนุญาตใช่ครับแต่ต้องทำเอกสารเยอะเลยครับเพื่อพิสูจน์ว่าไม่ถึง เพราะอะไรครับ กฎหมายที่ต้องมีไม่มี แต่กฎหมายที่ต้องมีมีเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ท่านบอกอะ วันนี้ต้องขออนุญาต5หน่วยงาน และต้องขอต่อกันด้วย เพราะแต่ละหน่วยงานก็บอกเฮ้ยตามกฎหมายอำนาจผมมี นั่นแหละครับคืออุปสรรคของประชาชนในการมีความมั่นคงทางด้านไฟฟ้า คนก็เกิดความเบื่อหน่ายครับ ตอนนี้ รัฐบาลปัจจุบันนะครับ เราก็ได้ดำเนินการประการที่หนึ่งในฐานะที่ผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงอุตสาหกรรม วันนี้เราได้ยกเลิก ไปแล้วที่บอกว่าจะขออนุญาตติดตั้งพวกนี้ต้องไปขอเป็นโรงงานครับ ที่เขาเรียกว่าใบรองง4เราจะติดตั้งระบบโซล่าใช้ของเราเอง เพื่อความมั่นคงด้านพลังงานของเราเองแต่ต้องไปแปลงบ้านให้เป็นโรงงานเพื่ออะไรครับมันเกี่ยวอะไร เป็นครั้งแรกในรัฐบาลชุดนี้ ที่ยกเลิกเรื่องนี้ออกไปเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของกระทรวงพลังงานครับ ผมก็ได้มอบนโยบายให้ยกเลิกในส่วนการที่ต้องมาขออนุญาตในส่วนของกระทรวงพลังงาน ตอนนี้ออกเป็นพระราชกฤษฎีกา เรียบร้อยรอความเห็นจากหน่วยงานต่างๆ ตอนนี้ไปรอบรรจุเข้าคณะรัฐมนตรี อันนี้คือสิ่งที่ทำได้เฉพาะหน้า แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมบอกนะครับว่ากฎหมายที่ต้องมีไม่มีไอ้ที่ไม่ต้องมีอย่างที่ว่านะมีเยอะเลย5หน่วยงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังเร่งดำเนินการให้อีกฉบับหนึ่งคือออกกฎหมายเหมือนที่ท่านพูดไปสักครู่ครับ ให้พี่น้องประชาชนสามารถติดตั้งระบบโซล่าเพื่อใช้ไฟเพื่อ ของตัวเองก่อนนะครับ หลักการนะครับของตัวเองจะได้มีความมั่นคงและไม่ต้องไปจ่ายค่าไฟแพงๆเมื่อเราไม่ต้องจ่ายไปต่อไปก็ต้องลดปริมาณด้วยครับ กฎหมายฉบับนี้คือกฎหมายเรื่องของการส่งเสริมการใช้โซล่า ที่เรียกว่า solar roof แต่ความจริงคือการผลิตไฟฟ้าจากแสงแดดความจริงไม่ต้องติดบนหลังคาครับถ้ามีพื้นที่ว่างติดบนพื้นก็ได้แผงโซล่า กฎหมายนี้ออกมา ไม่ต้องขออนุญาตที่ไหนเลย แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าหากว่าท่านมีเงื่อนไขเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย เป็นกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ละหน่วยงานที่เคยมีอยู่5หน่วยงาน ประกาศให้ประชาชนรู้เลยครับ ว่าแต่ละด้านแต่ละเรื่องประชาชนต้องทำอะไรบ้าง เราอยากจะติดเราก็แค่ไปดูครับอ๋อหน่วยงานนี้เขาให้เราทำแบบนี้แบบนี้ท่านทำเลยครับติดตั้งเสร็จแจ้งให้ทราบหมด ไม่ต้องไปขอใบอนุญาตอะไรกันอีกแล้ว แล้วหน่วยงานตรงนั้น ว่างเมื่อไหร่ก็มาดูเองครับ ไม่ต้องรอให้เขาว่าง คุณว่างเมื่อไหร่มาดูเองว่าที่ชาวบ้านเขาแจ้งมาว่าเขาติดเนี่ยเขาติดถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องคุณก็ให้เขาแก้ ง่ายๆแค่นี้ครับทำไมต้องไปรอเป็นปีไปจะติดตั้งได้ทีหนึ่ง อันนี้ ในส่วนของกระทรวงพลังงานกำลังเตรียมกฎหมายฉบับนี้ เพื่อ ปฏิบัติตามกฎหมายอื่น วันนี้การที่รัฐบาลจะเสนอกฎหมายแต่ละฉบับได้มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนเลยครับ จะต้องไปผ่านกระบวนความคิดเห็นสอบถามอีกนานเลยครับกว่าจะเข้าครม.เพราะฉะนั้นในส่วนที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองด้วย การเสนอกฎหมายผ่านพรรคการเมืองก็เสนอได้ แต่กฎหมายฉบับนี้ผมได้ให้พรรคที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เนี่ยเสนอเข้าสภาไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมา แต่ขณะเดียวกันในส่วนของกระทรวงพลังงานก็กำลังเร่งที่จะออกกฎหมายนี้ตามมา เพราะฉะนั้นผมมั่นใจครับว่าถ้ากฎหมายนี้เข้าสภาแล้วได้รับการพิจารณาโดยเร่งด่วนจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ต่อมาที่สมาชิกวุฒิสภาตรงนี้แล้วท่านช่วยกันสนับสนุน อันดับแรกประชาชนจะสามารถใช้ระบบโซฟาได้อย่างง่ายและไม่ต้องไปพึ่งพาระบบหลัก ประการที่สองนอกจากตรงนี้ สิ่งที่ ผมอยากจะกราบเรียนต่อไปครับว่า พอบอกว่าติดตั้งได้ ประเด็นคือว่า แล้ว ค่าใช้จ่ายล่ะ วันนี้การติดตั้งระบบโซล่ามาตรฐานทั่วไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าบาท จะมีคนสักกี่คนครับที่คิดว่าสามารถ ทำตรงนี้ได้ มันแพงและตัวที่แพงที่สุดคืออินเวอร์เตอร์ ระบบโซล่านี่เขามีแผงรับแดด รับแสง พอรับเสร็จต้องมาผ่านระบบไปเข้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวทำให้เกิดไฟฟ้าใช้ได้ เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวก็ ขั้นต่ำก็ 4-5 หมื่นบาท ในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ100 กว่ายี่ห้อ ราคาเฉลี่ยประมาณนี้หมดเฉพาะตัวนี้นะครับยังไม่รวมแผงทั้งระบบเสร็จเรียบร้อยประมาณ 200,000 บาท ขณะนี้สิ่งที่รัฐบาลปัจจุบัน โดยกระทรวงพลังงานเรากำลังพัฒนาอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เพื่อคนไทย ผมทำแล้ว ตอนนี้เครื่องต้นแบบผ่านการทดสอบขั้นที่1ของสวทช.เรียบร้อยแล้วครับ จะรออีก2ขั้นตอน ซึ่งถ้าตามขั้นตอนทั้ง2ขั้นตอนไม่มีปัญหาก็น่าจะประมาณเดือนกุมภาพันธ์มีนา68นี้ครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เข้าสู่กระบวนการผลิต และก็จำหน่ายจะทำการจำหน่าย ตัวนี้ อุปกรณ์ต่างๆในการผลิตไฟฟ้าโซล่าให้กับประชาชนในราคาผมว่าน่าจะครึ่งหนึ่งลงมาเลย ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย สามารถซื้อหาอุปกรณ์ตัวนี้ ได้เป็นครั้งแรกในราคาถูก และผมก็เพิ่งทราบครับจากสวทช.ว่าไม่เคยมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ผลิตขึ้นมาในประเทศไทยเลย เป็นเครื่องแรก ประเด็นที่3ที่เราต้องตามมาครับ ถึงแม้จะลดราคาลงมาได้ขนาดนี้ประเด็นที่3นะครับ จะมีสักกี่คนล่ะครับที่สามารถหาเงินได้ เพราะฉะนั้นในส่วนเรื่องของการสนับสนุนเรื่องการเงินตรงนี้ก็ขออนุญาตเรียนครับว่าในส่วนของกระทรวงพลังงานก็ได้ดำเนินการประสานงานกับกระทรวงการคลังประการที่1ให้หักค่าใช้จ่าย ลดหย่อนภาษี ประการที่2ในเรื่องนี้ ผมกำลังดำเนินการให้กองทุนอนุรักษ์พลังงานสามารถสนับสนุนเรื่องของเงินทุนหรือดอกเบี้ย ในการที่จะซื้อหา อุปกรณ์พวกนี้มาติดตั้ง และทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยธนาคาร SME ก็จะวางระบบที่จะให้สนับสนุนกับประชาชนในการให้เงินกู้เพื่อซื้ออุปกรณ์ของกระทรวงพลังงานอันนี้คือสิ่งที่ รัฐบาลปัจจุบันและกระทรวงพลังงานในภายใต้รัฐบาลปัจจุบัน กำลังดำเนินการอยู่ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมก็มั่นใจครับว่าสิ่งที่ท่านสมาชิกได้สอบถามผมมาในเรื่องนี้ก็ตรงกัน และก็เรียนให้ทราบว่าในส่วนของเรื่องนี้ในรัฐบาลปัจจุบันนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจและก็ได้ดำเนินการอยู่และก็ ดำเนินการไปตามที่ผมบอกทั้งปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย ทั้งเตรียมการเรื่องของเงินทุนและเตรียมการเรื่องของการผลิตอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานระดับเดียวกับสินค้าทั่วโลกที่มาขายในประเทศไทย ให้กับพี่น้องประชาชน ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของสามารถใช้ไฟฟ้าได้เอง แต่ในเรื่องของการขายไฟฟ้ากลับเนี่ยเรื่องมันเยอะมากเพราะการขายไฟฟ้ากลับเข้าไปในระบบมันมีปัญหาเรื่องแรงดันไฟฟ้ามันมีปัญหาเรื่องระบบ มันมีปัญหาอีกหลายอย่างซึ่งตรงส่วนนั้นก็เลยต้องไปอยู่ในการพิจารณาว่าจะซื้อกลับกันได้ปีหนึ่งเท่าไหร่เพราะถ้าเกินกำหนด ก็จะทำให้เกิดปัญหาของระบบไฟฟ้ามันรวนเพราะแรงดันไฟฟ้าที่ไหลเข้าไหลออกมันไม่เท่ากัน อันนี้ ล่าสุดในแผน PDP ที่จะเกิดปี2เรียกแผน PDP 2024 ก็จะขยายเพิ่มจาก 90 เมกะวัตต์เป็น 400 เมกะวัตต์ให้กับพี่น้องประชาชน แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ผมเห็นด้วยกับท่านอีกประการหนึ่งก็คือ ทำยังไงจะให้เรื่องค่าพร้อมจ่ายมันน้อยลง และทำอย่างไรจะให้ ลดปัญหาเรื่องที่คนพูดกันว่ามีนายทุนตรงนั้นนายทุนตรงนี้ผมไม่ทราบหรอกครับ เพราะผมไม่ใช่นายทุนแต่ผมทราบว่าปัญหาเหล่านี้มันเกิดกับพี่น้องประชาชนและผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานผมต้องแก้ไขครับ และถ้าหากว่าท่านติดตามข่าวสารเหมือนที่ท่านพูดท่านจะเห็นนะครับว่าอะไรที่ ส่อไปในทางที่ ไม่ถูกต้อง ผมสั่งระงับทั้งนั้น เพราะผมไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับใคร ผมมาทำหน้าที่ตรงนี้ก็เหมือนท่านครับ เรามาเป็นผู้แทน มาทำงานให้กับประชาชน ครั้งหนึ่งในชีวิต ทำตรงนี้ทำให้ดีที่สุด ผมทำทุกอย่าง ภายใต้นโยบายรัฐบาล และตามแนวทางก็คือเพื่อความมั่นคงพลังงานให้กับประชาชน และสิ่งที่เราดำเนินการขณะนี้ก็คือเปลี่ยน concept ความมั่นคงไม่ใช่เรื่องของที่ท่านบอกครับที่บอกว่าไป ผลิตให้เยอะไว้ ความมั่นคงพลังงานคือทำอย่างไรจะให้พี่น้องประชาชนมีไฟใช้ได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาระบบหลักให้ได้มากที่สุด และไม่ต้องจ่ายค่าไฟที่แพง แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราคุยเนี่ยมันแค่กลางวันนะครับ เพราะอะไรครับเพราะกลางคืนไม่มีแดด พอกลางคืนไม่มีแดด ก็ต้องกลับไปใช้ไฟฟ้าหลักแพงอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะใช้กลางคืนได้แปลว่าระบบตัวนี้ต้องมีระบบสำรองไฟที่เขาเรียกว่าแบตเตอรี่นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แพง สิ่งที่ผมจะให้กระทรวงพลังงานพัฒนาต่อยอดจากเรื่องเครื่องอินเวอร์เตอร์คือแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ ตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการออกแบบ และผลิตแล้ว แต่ยังไม่เสร็จเอาอินเวอร์เตอร์ไปก่อน เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าหากกระบวนการที่ผมวางแผนแนวทางภายใต้นโยบายรัฐบาลแพทองธารปัจจุบันท่านนายกแพทองธาร ประชาชนจะมีไฟฟ้าสะอาดอย่างที่ท่านพูดใช้ได้ความมั่นคงของตัวเองทั้งกลางวันและกลางคืนในราคาที่ถูก ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานผ่านท่านสมาชิก ผ่านท่านประธานไปยังสมาชิกในสิ่งที่ได้สอบถามและให้ผมได้มีโอกาสมา ชี้แจงทำความเข้าใจกับเพื่อนสมาชิกที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าหากว่ามีอะไรที่ผมตอบไม่ครบหรือท่านต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็ถามผมมาได้โดยตรงนะครับไม่ต้องมาบนนี้ก็ได้ท่านอยากรู้อะไรเพิ่มเติมติดต่อผมไปที่กระทรวงได้เลยนะครับจะได้ทำความเข้าใจแล้วก็ขยายผลให้รู้ว่าขณะนี้รัฐบาลปัจจุบันกำลังดำเนินการอะไรเพื่อประโยชน์ของประชาชนในส่วนนี้ครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ ครับเชิญท่านนรเศรษฐ์ครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ ก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับคือผมคงไม่ได้มีคำถามเพิ่มเติมให้ท่านในวันนี้นะครับเพียงแต่อยากจะขอฝากท่านรัฐมนตรีไปเพราะว่าผมติดตามการทำงานของท่านมาตลอดนะครับแล้วก็เข้าใจว่าท่านเองเป็น คนหนึ่งแหละที่เข้าใจปัญหาโครงสร้างทั้งพลังงานของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างน้ำมันแล้วก็โครงสร้างไฟฟ้านะครับ ต้องยอมรับว่าของประเทศเราเองเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของโครงสร้างราคาค่าไฟอีกเยอะมากนะครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่า มันมีกฟผ.เองก็ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตนะครับเพียงแต่ว่าแล้วก็มี ทางการไฟฟ้านครหลวงก็เป็นผู้จำหน่ายนะครับมันมีเรื่องของ ลักษณะเหมือนเป็นยี่ปั๊วนะครับที่ทางประชาชนเราเองต้องจ่ายเงิน ไหลต่อนะครับเพื่อจะได้พลังงานมาใช้นะครับแต่อย่างไรก็ตามผมก็เห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเองท่านรัฐมนตรีก็ได้มีความพยายามขับเคลื่อนโซลาร์เซลล์ภาคประชาชนผ่านการเสนอให้ปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆนะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยต้องติดโซลาร์เซลล์อย่างยากลำบากนะครับสิ่งนี้ผมก็ถือว่าเป็นใบเบิกทางที่ดีนะครับในการวาดฝันการผลิตพลังงานสะอาดของภาคประชาชนให้เป็นจริงได้นะครับและผมก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรี พีระพันธุ์นะครับแทนพี่น้องประชาชนมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็มีจิ๊กซอว์อีกมากมายหลายชิ้นนะครับที่จะต้องเติมให้ตลาดพลังงานสะอาดในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืนนะครับสิ่งสำคัญคือเราต้องปรับบทบาทของประชาชนให้เป็น prosumer ให้ได้นะครับคือเป็นทั้งโปรดิวเซอร์ผู้ผลิตนะครับและเป็นทั้ง consumer ผู้บริโภคนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับการสนับสนุนตลาดพลังงานสะอาดผ่านการเพิ่มโอกาสให้ประชาชนทุกครัวเรือนนะครับได้เข้าถึง solar rooftop เองเนี่ยจะทำให้เกิดพลังงานสีเขียวในประเทศไทยได้อย่างยืนมากกว่าการสนับสนุนให้เกิดตลาดพลังงานผูกขาดนะครับโดยกลุ่มทุนไม่กี่กลุ่ม ดังนั้นแล้วการเพิ่มบทบาทของภาคประชาชนในการผลิตไฟฟ้าสะอาดเนี่ยผมยังมองว่าสำคัญมากนะครับมันเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนเองนะครับเพิ่มความมั่นคงด้านพลังงานอย่างที่ท่านรัฐมนตรีพูดไปว่าถ้าประชาชนสามารถพึ่งพาตัวเองในการผลิตพลังงานไฟฟ้าใช้เองได้นะครับและมันเป็นการเพิ่มคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นต่อประชาคมโลกด้วยครับขอบคุณครับ